วันนี้เรามาอยู่หน้างานลุงเด่นเหมือนเดิมครับ ครับ สามชาน้อยสามชาน้อย <laughs> คุณปู่เราครับหน้ายาว นี่เป็นนิสสันนะครับ เดิมๆเลย วันนี้มาถ่ายช่วงจะเลิกงานแล้วครับ จะหมดที่เทแล้ววันนี้ วันนี้อยู่งานเก็บงานทั้งวันครับ ประมาณ100 เที่ยว100 กว่าเที่ยว ไม่ดู ยวนใส่งานแบกให้แล้ว <laughs> สายแบกครับสายแบก รถเสียเป้ยครับวันนี้น้องเปิ้ลครับ โอ้ คุณโอ้ ฝุ่น โอ้ เทที่บ้านมาลุง ตรงไหน อ๋อ ด้วยเปิ้ล สายเบรกสายเยอะ มี สายเบรกสายเบรก โอ้กล้องสั่นเลย อะไร เดี๋ยวมาดูคุณปู่กันครับ ใส่งานแบก ถ่ายไปลงอินช็อตนะครับ ดูก่อนดูก่อนดูคุณปู่แบกก่อน ดูคุณปู่แบกก่อน เอ้ย คุณปู่ยังแรงครับคุณปู่ยังแรง โอ้ ใส่เน้นๆเลยวันนี้แดดไม่ออกนะวันนี้ สภาพท้องฟ้าแดดไม่ออกครับ ไปละ
เอ้ยตัดสูนี่แหละ
เออเรียบร้อยเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยคันที่จอดอยู่บ้านเลย
ครับนั่นแหละ
ขึ้นโอ้มีแต่
อ้าว ป๋าครับป๋า เฮ้ยโอ้เสียงท่อทะลุแล้วนี่เสียงนี่
ตั้งแต่วันนั้นแล้ว ต้องยังไม่ครบเหรอ
วนเข้ามาแล้วครับ ใกล้ตัดเที่ยวแล้ว ดูรถใหม่ครับ ใหม่เดี๋ยวดูก่อน ดูไส้ในดูไส้ใน เอ๊ะ
คือของเรา
สดดีนะครับเนาะ
หายใจเป็นทุกครั้ง
โอ้ โอ้ ขัดสีปลาขัดสีปลา โอ้ โอ้ เฮ้ย ซับ ดู
ถ้าไม่
เก่านู่นแหละเข้าหมู่บ้านนู่นแหละ
บ้าน
อ๋อเพราะว่าไม่เห็นมัน
เพราะว่าถ้ามันไป
ครับเอายังไงต่อ
ทางที่เราไปมันจะสวนกับเราทุกครั้ง
เฮ้ย
เกโตผมเคยทางโน่นอ่ะ
น้องฟอร์ดครับ
เฮ้ยก็มันเคยอยู่รถตัดผม
เริ่มตัดเที่ยวแล้วครับ วันนี้100 กว่าเที่ยวครับวันนี้
เพราะว่าผม คันที่สาม คันที่สามคันที่สามมีที่สี่
ไอ้
อันนี้เหลืออีก
พงที่โก
พงนะผม
เหลืออีกเยอะอยู่นะ เกือบ100เที่ยวอยู่นะดินนะ
ไอ้เที่ยวแรกเที่ยวสองเที่ยวแรก
แม่
เที่ยวแรกเลยนะ
มา
เที่ยวแรกไอ้โก้เคยขี่ก่อน มาด้วยบ้านนี่นะ
โบนะครับมึง
แล้วที่นี่ผม
มาเคย
ทางนู่นไง
เห็น ทางบนไหมเห็น
รถเก่งทางลงทุกที่ทางนี้หนอชนะรถเฮ้ย เฮ้ยเรียกทางผู้หญิงเลย มาดาวรู้ชนะรถเลย
ตาตัวเคยได้ไง
เนิบๆครับ
มันท้ารถโดยตา
ระดับในខ្មៅសំណេះហើយបានបើងមូមាត់ដីខ្មៅច្រើននេះបើលោកឡប់ទួយនោះដីมันតែដីខ្មៅเลยอ๋อ
เจ๊กได้เยอะกว่าเขาอีกว่านี่ คนน่ะ เอาลงมาเป็นกำเลยนะ
ได้เจ็ดตัว
เจ็ดก็ดีตัว ได้เจ็ดไหม วิ่งไปเช้าได้เจ็ด
นี่เสือก่อนพุ่งก่อน
นี่ได้เป็ด เรียบร้อยครับท่านมาแล้ว
เพ่แต่ลุงเขาได้เป็ดดู
พุ่ง
<laughs> เขาได้เป็ด เอาขึ้นไปอีกเที่ยวนึง
5 6 7
เจ็ด
เป็ด
มันติดกันวะนับ กลางออกดีๆติดกันอยู่อะ
ได้ห้าสีได้ห้า อนุอาซีไม่บันมาซีไม่บัน สีเขียวได้เจ็ด
โอ้ใครมาหนู
5
กี่ก็เท่ากัน
เอาอีกเอาอีก
ถ้าผมเจ๊ยังลืมอยู่นะ
<laughs> นี่ ขวัญใจทางหลวงครับ <laughs> เจ ไม่ใช่ เสียเป้ยมาแล้วครับ นึกว่าใครเจ <laughs> ดูคุณปู่ครับดูคุณปู่ หล่อจัดครับ <laughs> ไม่ใช่มาบังเขาเหรอ ต่อให้คลิปยาวๆครับวันนี้ งานเราก็ ดูก่อนครับพรุ่งนี้จะไปตรงไหนรอติดตามชม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ คุณปู่ใส่งานเบรก เหลือๆครับ ดูใส่ดินก่อนครับดูใส่ดินก่อน เสมอจงกลางครับ เป็นยางก้าวนะ โอ้ยเจไอเจ ต้องเอาไปใส่แล้วจะออกมาแล้วหนู ไอ้มาทำไม จะเต็มแล้วหนู ไอ้เจ เด็กปั้นครับเด็กปั้นทีมงานอนาคตครับ อนาคตไปไกลแน่นอนครับถ้ามีค่ารถ ออกแล้วทีนี้ เอา ไอ้น้องฟอร์ด เอา ไปไปไป ไป ผู้ดูใส่ครับดูใส่ก่อน ทีมงาน พอยัง จะกลับแล้ว เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เช็คเที่ยวกันอยู่
แห้งแล้วแห้งแล้ว เลยเพิ่มเติม
บรรยากาศครับ